มาเก็บเห็ดกับน้องวันจ้า เจอแล้วจ้ะเนี่ย ผึ้งหวานดอกหนึ่งจ้ะนี่อ่าดอกแรกน้องวันเป็นคนเจอ
อุ้ยไอ้นี่ตกเมื่อกี้
อ่ะ เก็บจ้าเก็บเลย
จะดังผัวไหม
ไม่ดังนะ
เอ้ย
อุ้ยกำลังพอดีเนาะ
อืม
อุ้ยนี่ดอกแรกค่ะเข้ามาเดี๋ยวได้เต็มตะกร้านะคะหมานๆจ้ามามา
มันหมานมันหมาน
หมานโอเค ผึ้งหวานก็เจอแล้วจ้าดอกหนึ่ง ได้แล้วจ้ะนี่ ของก็นึกว่าสิบ่มีจ้ะป่าแห้งหลายพี่น้อง ป่าแห้งคักยังทันได้มีฝนเด้จ้ะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าเขาว่าฝนสิมาแล้วเหรอเหรอวะ เห็ดคือสิหลายปีนี้อากาศอากาศร้อนเนาะจ้ะอากาศแห้งนี่จ้ะ
อุ้ยงาม
อุ้ย เฮ้ยลืมตบไปก่อนเขาบอกว่าถ้าเห็ดแก่ต้องตบให้ ให้ให้สปอร์มันลงพื้นเขาว่างั้นเออใช้ได้อยู่เนาะ ยังไม่แก่เนาะวันเนาะ
เออ
ใช้ได้อยู่
กินก็แซ่บอยู่ตัว
เออกินวันกินแล้วใช่ไหมลองดูแล้วใช่ไหม
ยังเลย
อ่ะ เอาแล้วดูอ๋ออ๋อที่ที่พี่ทำไปให้ใช่ไหม
เออ
โอเค ขอบคุณมากค่ะดอกแรกดอกแรกดอกแรก มองนี่ผึ้งหวานสามดอกงามๆจ้ะอ่ะเดี๋ยวสิผ้าเก็บอ่ะ หนึ่งจ้ะ พี่จ้ะพี่ สองจ้ะ อีกดอกจ้ะ สามจ้ะ อ่าสามดอก ไอ้สามดอกงามๆจ้ะ นี่แห้งแพี่น้องเอ้ยมึงเห็ดก็ออกแห้งๆนี่จ้ะยังดียังพอไม่ได้เก็บนึกว่าสิบ่ได้พอหยังจักแนวจ้ะนี่งามแน่จักหน่อยจ้ะนี่เห็ดบ่ค่อยมีแล้วพี่น้องแห้งหลาย Me picking it and as I pick it up, if you can come closer, see me cutting it, I will be grateful. Okay. นี่จ้ะอีกดอกจ้ะอีกดอกเห็ดเห็ดผึ้งหวานจ้ะนี่ Look นี่จ้ะดอกงามดีด้วยล่ะเนาะจ้ะนี่ว้าว look at this งามงามจ้ะนี่ This one is called um English called pennybun.
Okay.
French called cep, uh, Italian called porcini, and then American called King Boletus. This is a sought after mushroom. It's um, in Norwich Market. Few years ago, they sell fifty-five pounds per kilo. So this is the one you want.
Amazing.
This is just perfect condition, perfect uh, shape and size that you want to pick. Thank you very much.
<laughs> It's no problem.
So what is your name, by the way?
Gareth.
Gareth.
Veil round the bottom.
Is it? I, I everything I think is pennybun and, and cep. I thought it all the same. No, it's not. So you can then tell the difference between each one.
Yeah, because the thing is, with, with the penny, with the porcini,
Uh-huh.
in actual fact, that is, I think, oh no, it is, yes, sorry. Basically, if you've got the birch boletus, it's all very mottled.
Uh-huh.
It's uh, quite unusual. It's very, very mottled, that, but no, that is,
Uh-huh.
yeah.
Lovely. It's beautiful.
That is, yeah. That'll go nice with a little bit of bacon or something, maybe.
Yeah. Yeah. เก็บดอกงามๆนำกันจ้ะผ้าพอดีพอคนเก็บเห็ดนำกันเนาะจ้ะเลยเว้าไปตังโดนพอได้ยางเราบางเห็นแล้วจ้ะนี่ดอกนี้งามจ้ะพี่น้องนี่งามคักมาเซอร์ไพรส์มองนี้นำกันจ้ะมางามบ่เห็นเหลืองๆเนาะใหม่ๆคุ้มไว้อ่าไข่แน่อยู่จ้ะงามอยู่งามอยู่นี่ก็ใส่ได้อยู่แห้งคักจ้ะแห้งเลยปานตากแห้งไว้เลยจ้ะอันนี้ดอกอ่อนๆอยู่เนาะเอาตัวดอกนี่แล้วกันส่วนที่เหลือเอาไว้ซะนี่ใส่ได้อยู่จ้ะมื้อนี้พอคนมาเก็บเห็ดสี่คนจ้ะยังดีได้จ้ะว่ายังมีเหลืออยู่แน่จักหน่อยนี่จ้ะยังไข่แน่อยู่เนาะจ้ะนะอุ้ยกอเป็นกอแล้วจ้ะงามงามจ้ะนี่ดอกนี้บัดเป็นเถาๆแล้วอ่ะอันนี้บัดเถาโพดอ่ะปล่อยไปอ่ะแต่กอหนึ่งงามๆจ้ะคนมาหลายเนาะจ้ะได้มองละนิดละน้อย เห็นไหมจ๊ะอันนี้เป็น นี่หมวกขาลาย หมวกสมขาลายหมวกสมนะจ๊ะเห็ดป่านี่หายากยากพี่น้องอาพ่อแมน ดูว่าเห็ดเผิงขาลายหมวกสม เห็ดเผิงเกาลัดจ้ะ อุ้ย ทั้งเทียนึกว่ามัน เผิงขาลายหมวกสมเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ทันได้เห็นมีเผิงเกาลัดมา เริ่มเมื่อยแล้วพี่น้อง เห็ดก็บ่ค่อยมีจ้ะ ป่าแห้งหลาย เก็บหม่องละดอกสองดอก แต่เลือดตนเจ้าของ นั่นจ้ะ ป่าที่นี่ แยกกันไปคนละทางว่า น้องว่านว่าอยู่ไสล่ะปะกลับไปรถถบนะ แห้งแห้งเขากับหยุด พ่อผู้ชายสองคนคุยคุยกับคุยกับเขา ว่านี่ พ่อเขาโทรมาโทษตามปบคือเป็นยังสี่ผู้จ้ะนี่ พ่อเห็ด ก็งามงามจ้ะนี่ นี่เด้อพี่น้อง คันสิกลับสิพ่อเห็ดวันเถอะ น้องวันเอิญมา วันนี้มาพ่อเห็ดได้บ้าง นี่จ้ะ คันเขาเอิญบัด เขาเอิญกลับไปสิพ่อบัดมาพ่อเห็ด มันจะสิเป็นหยัง คันเขายางหาอยู่บัดบ่พ่อ ว่าเขาเอิญมากลับปุ๊บ สิพ่อเห็ดทันที วัน น้องวันเฝ้าเห็ดไว้ให้นี่จ้ะ แต่เลือใจว่าพี่น้องนี่น้องวันเฝ้าเห็ดดอกงามๆไว้ให้เลยเนี่ย <laughs> ก็ดีเถอะวัน สุดยอด <laughs> นี่ค่ะ ดอกสวยอุ้ยงามงามจ้ะ ดอกงามมากค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกัน ดอกนี่งามงามพี่น้องนี่มานอน นี่ สุดยอดความงามเลยค่ะ แม่นี่มัดปลาเห็ดมันปูจ้ะ ได้เพิ่งหวานนิดหน่อยจ้ะ